พี่น้องค่ะ ดิฉันได้บักขามน้อยมา พร้อมแจ่ว มาดูกันเลยเบิ้งเบิ้งน้ำจิ้มยั่วๆว้าย น้ำลายแตก ไปเรามากินกันเลย สวัสดีค่ะพบกับช่องเจ๊อ๋อย หอยใหญ่ ได้บักขามน้อยไหมพี่น้อง กับแจวนะคะ ดูนะคะ ดูแจวจ้า จะแซ่บบ่กินอ้างซื่อๆดอก อยากให้คนอยากกินน้ำโอ้ยสิเอาท่าใดดีท่านี้ล่ะเนาะอืม ต้นหอม อืม สุดยอด จวงบักคักพี่น้อง น้ำลายแตก อืม เดี๋ยวสิเหลือไว้เครื่องนึงสิไปตำ มะขามน้อยหน้านี้แหละพี่น้องแซ่บ บ่เข้าแก่น ส้มอร่อย อร่อยมากอืม เบิ่งแจ่ว หาตอนปลาแดกก่อนเด้อ เบิ่งหอมแดงอู้แต่แซ่บแต่แซ่บ อร่อยมาก ดูดูดู เหตุจากอะเกิดจากมีคนตัดต้นบักขะ จอยหอยใหญ่ได้กินเหรอคะ ทั้งวินทั้งหัก แต่ลิตนเนาะ จอยกินบักขามด้วยจ้า มาเด้อเลย อร่อยมากเปรี้ยวมาก บักขามน้อย เห็นไหมเนี่ย บักขามน้อย กับแจ่วปลาแดก เผ็ดเผ็ดยั่วยั่ว อืม เฝ้าหามากินด้วยก่อนที่มันสิเข่าไข่เข่าแกนไหม ภาษากลางเขาเจ้าสิบอกว่า เข่าแกน แต่คนอีสานสิเอิ้นว่าเออ เขาเออเข่าแกนถึงแล้วภาษากลางเขาจะเอิ้นข้าวไข่ กับบักขามบักขามเพิ่มบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นบักขามหมูเด้ออันนี้เป็นความรู้เจ๊อ๋อยไปเถียงกับเขาแล้วบักขามหมูจั่งใดพันธุ์บักขามหมูติแม่บ่แม่นอันบักขามเพิ่มบ้านนางนั่นแหมเขาเอิ้นว่าบักขามหมู เป็นประการชินนั้นล่ะค่ะ กินยามใดแซ่บยามนั้น โคตรโชคดีเลยพี่น้องเกิดเมืองไทย คันไปอยู่เมืองนอกสิเฮ็ดจั่งใดเป็นสารบาดสิกินหยัง กินบักแอปเปิลแต่แอปเปิลเขียวเนาะ กีวีจั่งซั้นอืม อร่อยมาก อยากอ้างนะ น้องรักเก็บมาฝาก เก็บทั้งบักขามแต่งทั้งแจ่วมา น่ารักบ่ <laughs> ย่องละไว้ย่องละไว้แล้วจะได้หามาให้กิน น่ารัก เออเป็นไดตอนปลาแดก เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง เบิ่งมาโซ มาโซน้ำปลาแดก ตาแซ่บบ่ล่ะ ยั่วๆจ้า หอมแดงต้อยหอมแดงแซ่บขนาดกินกับหอมแดง ช่วงนี้มันต้องกินมาหนักขามแหละมันหนาบักขาม มันบ่แม่นหนาบักม่วงหนาบักม่วงมันเหมือนแล้ว โอ้น้ำลายแตก เนี่ย เราจะเอาตอนนี้ เราจะกินตอนนี้ เดี๋ยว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 กลับกล้องให้เบิ่งเอ้าเอ้าจมจม ข้าวมากินต่อพี่น้องไผสิกินข้าวก็กินไป เว้าเรื่องสารบาดตั้งแต่ออกลูกมาจอยสิแพ้ชะอมอันดับหนึ่งเลยผัก ผักอมหรือผักขะ ต่อมาก็สิเป็นผักแพรว ผักกะแยง ใบชะพลู ลางมื้อแพ้ฮอดกะเพรากับใบโหระพา คิดเบิ่ง ผักตั้งโอหรืออะไรนะ ขึ้นฉ่ายบ่นั่นก็แพ้แล้วแต่มื้อแหมพี่น้อง ยังแพ้อยู่เดะลูก ลูกอายุสิบสี่ปีแล้วก็ยังแพ้อยู่ แต่ป้าข้างบ้านนั่น ย่านั่นแพ้ ปลาโด อืม เปรี้ยว ของเจ๊อ๋อยคนเดียวนะเนี่ย มีคนไอย่านกินหมดบ่วะ แซ่บอ่ะ แล้วอุตส่าห์ไปคืนให้พี่น้อง คิดเบิ่งความพยายาม เอาไปตำก็แซ่บใส่อีกระปู เอาข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆ ถ้าโตมาสักหน่อยก็เป็นมะขามแก่ก็เอาไปใส่ ใส่ต้มไก่ ต้มปลา ท่านเทิมก็มากินมะขามหมู ถ้าสุกก็มาบ่ายกับข้าว เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปบักขามหวานบ่ายเขาให้เบิ่ง ในมันก็แซ่บแซ่บว่าว่าพื้นเรื่องในบักขามกัน แบบในบักขามเนาะหลังจากเขากินบักขามหวานเสร็จแล้วเขาได้ในเนาะเจ๊อ๋อยหอยใหญ่แล้วก็ไปคั่วละค่ะคั่วแล้วต่อมาก็จะกินครับ กินแล้วเขา ฟันแตกบอกก็เลยว่าพี่ ถ้าพี่มาด้วยอาการฟันแตกหนูจะไม่ทำให้ว่าสันเพราะนางดูว่าเจ๊อ๋อยไป ในอีขามขัว ฟาดสนัน นี่คือบักขาม บักขามน้อย โอ้ยประมาณแล้วก็อีกจะคำหนึ่งก่อน เป็นการกินโชว์ โอ้ย กินเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำแล้วพี่น้อง ยาระบายชั้นเลิศเลยเด้นี่ โอ้ย เลือกก่อนเลือกก่อน กินยำใดแซ่บยำนั่น อร่อยมาก หอมแดง อืม แซ่บหลาย กินก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เจ๊อ๋อยด้วยนะ ลาแล้วค่ะ จุ๊บ บาย มะขามน้อย กับแจ่วปลาแดก ในวันที่สารบาทกินเจ๊อ๋อยหอยใหญ่
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never